สวัสดีครับ คุณชัยรัตน์ที่อยู่ขอนแก่นฮะ เดี๋ยวดูการรีวิวการใช้เครื่องนิดหน่อยนะครับ เครื่อง UPS True Online เนี่ย พวกนี้เนี่ย เวลาเสียบไฟปุ๊บเนี่ยพัดลมจะทำงานทันทีนะครับ นั่นก็หมายความว่าตัว charger เนี่ยมันเริ่มทำงานให้แล้วนะฮะแต่ว่าตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยยังไม่ทำงาน ไฟก็จะไม่มีออกนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยไฟ output เนี่ยจะเป็นศูนย์นะฮะก็ไม่มีไฟออก ก็ให้เรากดปุ่มนี้ มันดังบีบอยู่ข้างในนะครับ โอเค เนี่ย นี่แสดงว่าไฟเนี่ยมัน test ให้เราอยู่นะครับ คือ test bypass โอเค อันนี้คือเครื่องทำงานปกติ หมายความว่าเขียวนี่ขึ้น เขียวนี่ขึ้นนะฮะ ไฟออกก็เป็น 220 จะเห็นได้ว่ามันจะอยู่นิ่งๆของมัน มันจะอยู่นิ่งๆของมันเลยนะฮะ นี่คือการ True Online ส่วนปุ่มนี้หมายความว่าเราก็กดดู ตึ๊ดแล้วปล่อย โหลดศูนย์ เรายังไม่มีโหลดเลยนะ ไฟเข้า 219 อุณหภูมิ ไฟออกก็จะ 220 จะอยู่นิ่งๆ อยู่อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือ True Online นะฮะ ปุ่มนี้ก็กดปิดนะ ปุ่มนี้ไว้กดปิดธรรมดา เดี๋ยวผมจะลองชักปลั๊กนะครับ ชักปลั๊กมาแล้วนะฮะ มันก็จะเหลือไฟ 2 ดวงนี้นะฮะ ดวงที่เป็นแบตเตอรี่กับดวงที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้มันก็จะมีไฟออกอยู่ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้มันใช้แบตนะครับ มันก็ดัง มันก็จะเตือนอยู่นะครับ เตือนว่าเราใช้แบตเตอรี่นะ เดี๋ยวเราดูด้วยว่าหลอดไฟตัวนี้กี่วัตต์ ไม่ขึ้นให้ เพราะว่าแค่ 70 วัตต์มันไม่ขึ้นให้ มันต้องประเภทวัตต์เยอะๆ มันถึงจะขึ้นให้ นะครับ โอเค ก็ปิดเครื่องก็กดปุ่ม ไฟก็ไม่ออกแล้วนะครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวพัดลมมันก็จะดับ ทุกอย่างก็จะดับหมด โอเคครับ